เว้าคือหายากแท้เจ้า
อ้าวหายากแล้วเนาะ
แม่นซะบ่คือว่าแล้วเนาะ
จะว่าจะว่าหาง่ายบ่
ฮะ
หามันจะค่อยปีจังเห็นได้
ผู้ใดโอ้เอาไผสารนะผู้บ่าวไว้ทางใดซะโดยกราบสำบายดีสวัสดีเด้อแพ่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วแพ่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบพ้อกับสาวไลในมื้อนี้เนาะก็อยู่เฮือนสาวพรเพิ่นเนาะโดยอ้าแพ่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็พี่ดินเนาะหรือว่าเพิ่นก็อ่าขึ้นมาเต็มเป็นที่เรียบร้อยเนาะตามหน้าบ้านหน้าเฮือนสาวพรเพิ่นแพ่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าทางสาวพรเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะอ่าถือว่าเพิ่นก็เกาะแบบเสียหยังออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเข้าไปเบิ่งก่อนโดยฟ้าขึ้นเสียขึ้นหยังเรียบร้อยเนาะทางนี้เนาะอือโอ้ถือว่าทหารลายได้นี่นะเผายามสาวพรนี่เนาะสบายดีเด้อสาวพรเด้อโดยเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเพิ่นสิถามได้นี่เนาะ
<laughs>
<laughs> เออ
ถามแล้วบ่เคยเห็นเนาะ
บ่บ่บ่ได้มาหึงเลยเนาะ
แม่น
เออก็เอาหึงบ่ได้สานี่นะ
ก็หลายมื้อแล้วเป็นทิศแล้ว
อืมโอ้เฮ็ดเอายากออกมาอีกห้องนึงก็กว้างอยู่เด้เนาะ
โดย
คักแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยหากแต่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วเนาะ
โดย
เออคือมีใบคูณใบย่อได้ซะ
<laughs> ย่อไม้ให้เด้แล้วก็ใส่
โอ้เฮาเฮ็ดเสียงมาซี่ก็เฮ็ดย่อใหม่อีกบ่
โดย
โอ้เอาว่าย่อหลังใหญ่แล้วก็แม่นแล้วเลยแม่นบ่
บ่แล้วก็ใส่ <laughs>
ใส่อีกเลยแบบเอาไม้คูณไม้ย่อมาใส่แล้วก็ย่อเสาใหม่ไปเลย
โดย
อ๋ออ๋อๆๆๆอันนี้ก็คือว่าจ้างสร้างต่างหากบ่หรือว่าคนเก่า
ก็คนเก่าแล้วก็ว่าจ้างเพิ่นแบบว่าต่างหากแต่ว่าคนเก่าแล้วเฮ็ด
อืมเอาคนเก่าเก่าเนาะเพราะว่าเราได้จ้างเพิ่นน่ะเนาะ
โดย
โอ้เฮ็ดแอวต่ำส่ำนี้บ่นี่
เพิ่นยังสิเทคานอยู่
อืม
เทคานเพียงกันแหละ
เทคานขึ้นประมาณอ่าสามขีดเพิ่นขีดน่ะเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวนี้เพิ่นหากะก่อยังเปียกอยู่เลยใหม่ๆสดๆร้อนๆ
<laughs>
เอ้อเป็นจั่งใดซะคือว่าได้เห็นขึ้นเรือนใหม่แล้ว
โดย
โอ้ขึ้นมื้อใดน่ะ
ขึ้นมื้อค่ำหนึ่ง
อืมอืมๆโอ้บานประตูงามดีเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะคักกะโดดเนาะแบบสูงยาวอาลาดเลยนี่อ๋อไผสินอนบัดนี้เจ้าบ่
พ่อให้พ่อเนาะ
ให้พ่อนอนเอ้าคือให้พ่อนอนล่ะบัดนี้
โดย เอ้ามันยังบ่แล้ว <laughs>
อ้าว <laughs> เออแบบบ่กล้าบ่กล้านอนแน่เนาะยังบ่ทันแล้วคักเนาะ
แม่นมันยังบ่ทันแล้วเราก็บ่กล้านอน
เออผมยังเข้าเฮือนเจ้าเมื่อกี้นี่นะไปเบิ่งอยู่หามันยังอะนะจะว่ากินหันนี่เบิดแล้วบ่จัก เออขึ้นเฮือนใหม่น่ะฝันรับนอนรับฝันดีได้เนาะ
โดย
โอ้ยังบ่ทันได้เก็บเมียนอยู่ได้วิดวิดมือแล้วบ่
ยังเฮาก็บ่แม่นสามมื้อนี้บ่
โอ้ แม่นบ่มียังเข้าไปนะ
ใช่
แล้วก็เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
เอาโอ้แบ้แบ้แบ้
ว้าวเอ้านี่นี่นี่
มันมาลักกินข้าว
นี่มันยังอันนี้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ เนาะโอ้ อืมเครื่อง มะพร้าวก็ยังเป็นแซงอยู่ยังบ่เบิดอยู่เนาะ โอ้
อ่ะออกไปนี่ เอาออกไป
โหเอาลูกชาย <laughs> อืมอันนี้จะวิดวิดมือเพิ่นว่าเฮาสิเก็บแบบเคลียร์เรียบร้อย
แม่นวิทย์สามมื้อพุ่นแหละ
โอ้ยังบ่ทันวิดบ่
เด้อมื้อนี้จะขับแล้วแม่นมื้อสามมื้อนี้บ่
สามมื้อนี้แล้ว มื้อสามมื้อนี้ โอ้พอตู้แล้วนอนนี่บ่
โดย
โอ้พอตู้นอนอยู่นี่เนาะ บ่ได้กับพอตู้ขึ้นเฮือนกับพอตู้มานอนแห้งมานให้
โดย
<laughs> เออขึ้นเฮือนน่ะหาคนหลายบ่
บ่มีแต่เอื้อน้องเฮานั่นแหละ
อืมคือว่าแหละยังบ่ทันได้ เฮ็ดวิธีแบบตีตองคักแน่เนาะ
โดย
เอามือเอายามซะก่อน
โดย
<laughs> คือว่าถ้าเฮ็ดบัดเดียวโลดซะพร
อ่าบางคนก็ว่าคือบ่ขึ้นอิหยังนะขึ้นเอามือเอาหญ้าเอาหญ้าเพิ่นว่าเออก็
อื
ขึ้นแล้วก็
ม
ขึ้นแล้วแล้วก็แล้วถ้าเฮามีเงินมีหยังก็เออจังเฮ็ดใหม่
โอ้โอ้โอ้คำว่าเฮาบ่มีก็ถือว่าปล่อยไปเลยบัดเนาะเพราะว่าเฮาขึ้นได้เด้เนาะ
โดย โดย
โอ้จังซั่นเนาะ เออ ในห้องได้ซะ เจ้านอนบ่
<laughs> บ่ได้นอน
ฮะ
บ่ได้นอน
บ่ได้นอน
โดย
โอ้บ่นี่บ่ที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดแบบอันขึ้นแบบต่ออิหยังนะบ่นี่บ่หรือว่าอยู่นะ
บ่ฮู้คือกัน
เอ้าเจ้าบ่ได้อยู่บ่ซะ
บ่ได้อยู่เพราะว่าบ่มีคนเด้แล้วก็เฝ้าฮ้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ทางนอกนั่นแหละ
เอาเจ้าไปไสซะ อื
เพราะว่าผู้เดียวเด้เพิ่นก็ให้แม่แล้วก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น
ม โอ้บ่ได้กับผู้เดียววินเป็นวินเลยมื้อน่ะเนาะ
แม่น
<laughs> โอ้คักแล้วพี่น้องห้องผู้สาวเพิ่นนี่ ถ้ามีโอกาสก็สิติดไผหลานอยู่บ่นี่
ถ้ามีเงินเว้าเรื่องเงินเนาะ
โอ้บ่เรื่องเงินคือว่าเออแม่นความเจ้าเนาะ
คันบ่ ถ้าบ่มีก็เออก็สิปล่อยปะนั่นแหละ
โอ้ อ่าผ้าปูบอนหยังเพิ่นก็สีงามงามพ่อแม่อันนี้ให้ได้ซื้อเองบ่หรือว่า เอฟ ซี ซื้อให้
ซื้อเอง
ซื้อเองบ่
โดย
อ๋อโอ้รู้จักสีงามเด้สาวพรเพิ่นก็ได้ <laughs> เออ ไปทางใดเบิดซั้นเดี๋ยวนี้น่ะ คือมีอู่อี้หลานก็มานอนนำบ่
ร้านร้านมานอนมาเผาให้เด้ตอนกลางเว็น
อืมอันที่เจ้าบ่กล้านอนเพราะว่าทางนั้นยังกึกปึงอยู่เนาะ
แม่น
ย้าน หวยเว้าบ่ได้เด้อเฮ้ยเนาะ
แม่น
<laughs> คิดคิดคือกันอยู่บ่
ก็คิดไว้แหละคิดและย้านอยู่
คิดบ่โอ
คิด้
ว่าได้ก็คิดไว้ก็ดีกว่าเนาะ
แม่น
กันไว้ดีกว่าแก้ได้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามันแย่ได้เอาบ่ทันได้เนาะ อ่ะว่าหยอกแม่พี่น้องเอ้ยมันคือสิบ่มีนะมั้งเฮือนหลังใหญ่ปานนี้เนาะ
แม่ก็คิดไว้แหล้ว
อืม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 
ถ้ามันแล้วข้างแน่
บ่ มักพร้าวนี่ก็บัดเวลาแล้วเรียบร้อยก็พากินบ่นี่
แม่น
เกลือแล้วแพ่พี่น้องเอ้ย
เทื่อหนึ่ง
โอ้แต่ว่ายังบ่ทันสุกเนาะโอ้ยคำสุกนี่โยข่อยว่าย่านบ่ยังนะข่อยว่า
หยัง พอมันมันบ่มีโตแบบว่านั่นเด้แบบมีตัวดิบเอาตัวดิบมา
อืม โอ้แต่สุกบ่มี
โดย
กล้วยในเฮือนเจ้าเองบ่
บ่ของอันพี่น้องนั่นแหละเพิ่นก็มาซอย
อืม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  มีไผแน่มาตอนขึ้นเฮือน
มีแต่เอื้อน้องเฮาและผู้ใกล้ชิดนี่แหละ
อืมแบบอ่าทั้ง คนรอบข้างแบบ
แม่นป้าลุงนี่แหล้ว
ในคนใน เออป้าลุง
<laughs> แม่น
แบบผู้บ่าวผู้แพ้วบ่ได้มา
บ่มี
บ่มี <laughs> โอ้ย
<laughs>
เออทั้งช่อง YouTube อีหยังก็บ่ได้เห็นมาบ่
โดยเพราะว่าเราบ่ได้บอกผู้ใดเด้เราก็แบบว่าขึ้นกันเองเอามือเอายามซื่อ
อื ม โดยบัดฮอดเอ่อคำมีเงินอีหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็ คักๆก่อนจังว่าอีกทีหนึงเนาะจัดใหญ่โตให้มันแล้วคักแน่ก่อน
ๆโดย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเพิ่น ย้านบ่มีหยังให้เพิ่นกิน
โอ้ยบ่มีตำแจ่วพริกก็กินนะน้ำสะพรนี่พอใจนี่ <laughs> สะพรตำแจ่วพริกก็แซ่บอยู่แล้วแม่พี่น้องเอ้ย อืมก็ว่าสิ
เกรงใจเพิ่นมาบ่ได้หยังกะ
<laughs> จักหน่อยสิว่าโอ้ยหาคนขึ้นเฮือนเฮือนหลังบักใหญ่บักงามแบบว่าตำแจ่วไปแล้วเนาะสะพรเนาะ
<laughs> แม่นเจ้าพอมาผู้บ่ได้กินหยังเลยโอ้ย
อืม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  ก็ว่าสิขึ้นอีกที่หนึ่งก็พอได้เนาะแล้วคักแน่พอได้บัดนี้เนาะ
โดย
โอ้โอ้ทางหน้าน่ะสิเฮ็ดไปได้สัตว์สิได้อัน ขังหอบอยู่บ่หรือว่าปล่อยโล่งเลย
ปล่อยให้แหละแบบเป็นระเบียงเป็นหยังไปหั้นแหละ
อืมแบบปล่อยโล่งแบบนั้นเลย
โดย
อืมอืมอืม หากแต่ก็สิเฮ็ดปูต่ำกว่าตัวนี้หน่อยหนึงบัดนี้เนาะ
โดย
เออคักแล้วเพิ่นสะพรบัดนี้ คือว่าไฟผ่านมาโหลดน่ะเนาะตั้งไว้จน <laughs> จะว่าได้ สิบปีได้แล้วบ่ตั้งเฮือนหลัง
บ่ฮอดประมาณ ฮอดบ่ประมาณแปดปีนี่แหละคันสิฮอดเด้อบ่แปดกับหกนี่แหละ
อืมอืมอืม โดยโดย
มันดนเลย
อันอันสอนไส้น่ะเพิ่นเวลาขึ้นเฮือนเพิ่นเอามาใส่บ่นั่นน่ะ
โดย
โอ้บ่ได้เฮ็ดไว้แต่กี้บ่
บ่
เวลาขึ้นเฮือนเพิ่นเอามาใส่
แม่น
เพิ่นใส่แบบได้เฮ็ดไว้ได้ความหมายว่าได้ได้
ใช้แบบว่าใช้เงินใช้คำนี่แล้ววะ <laughs> มีอยู่จะเบิ่งเด้อ
โอ้ คือบ่มีเงินซะ บ่เบิ่งน่ะ โอ้ยเบิ่งดู
<laughs> มีอยู่แต่บ่หลายเขาเจ้าป้อนอยู่ได้หั่นเด้
ว่า โอ
เอ้ย้
แบบใช้เงินใช้คำแบบ
เด้
โชคมานเนาะ
โดย
โอ้โอ้อันนี้มีหยังซะอันนี้นะ โอ้แนวหาปูหาปลาได้อพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่นะ
<laughs> โอ้ไปซื้อมาแต่ไสนี่นะ
ตลาดเซโนะเฮานี่แหละ
อืมสอนไส้เพิ่นเอิ้นเนาะ
โดย
เออสอนไส้หมานเงินหมานคำแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นเฮือนใหม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีสิ่งปกปักรักษาเนาะ
โดย
อ่าขึ้นครั้งแรกก็ได้ฝันดีอยู่แล้วว่า
ฝันดีอยู่แล้ว
<laughs> เออฝันดีสิมีข่าวดีบ่หรือว่าจั่งใด
<laughs> บ่ฮู้บ่ยังบ่ได้ถามว่าคนฝันหรือคนนอน
มีอยู่บ่ <laughs> อ่าคนที่นอนก็บ่แม่นสะพรเนาะเป็นทางพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ บาดเสียวให้พี่น้องเสียงรถเสียงล่างอยู่ริมถนนบ้านสะพรเนาะ ไปออกนอกไป เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนอันตัวหน้าบ้านนี่บ่อนอันทางเข้าก็เฮ็ดเต็มใหญ่เลยซั่นบ่ แบบบ่ได้ลาดปูนบ่แบบเอาซั่นเลยบ่
โอ๊ย อันนั้นน่ะ
อืม
มันก็เว้าเรื่องเงินคือกันเนาะ สมมุติว่าเรามีเราก็เออ ก็ลาดแล้วมันสะดวกสบายแหน่
อ๋อ ต้นมะฮุ่งนี่ก็ห่านออกเลยนะเนาะ
ไปหมดแล้วบ่ได้กินแล้วเจ้าบัดนี้ <laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะแม่พี่น้องเอ้ยนี่เด้มีต้นหมากมังกรนำแน่แม่พี่น้องเอ้ยเป็นหมากแล้วบ่นี่
เป็นหลายปีแล้ว สามปีแล้ว
อืมอืมๆๆๆเป็นแล้วเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดเฮือนแล้วแล้วจะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิเอาคู่บ่บัดนี้สิเฮ็ดจั่งใด
เอาผู้เดียวก็บ่ได้เนาะ บ่มีคนเอาเนาะ <laughs>
ต้องเอาคู่มาดูแลแล้วบัดนี้สิอยู่โสดสิตลอดเลยบ่
อยู่แล้วบ่มีเนาะ หายากคือหยังนี่
หั้นน่ะมีแต่ว่าบ่มีบ่แม่นเจ้าบ่เอาบ่ฮะบ่สะพร
<laughs> ฮะ
บ่แม่นเจ้าบ่เอาเพิ่นบ่
ไผบ่มีให้คนให้เอาหั้นแหละ
หั้นน่ะมีแต่ว่าจั่งซั้นเอ้ยเนาะแล้วเรือนแล้วซานก็ฮ้วยก็หาผู้มาดูแลแหล้วบัดนี้เว้านอนผู้เดียวก็เหงาคือเก่าหั้นแหละ
<laughs> หาแล้วคันหาง่ายเนาะ
โอ้บ่ยาก
<laughs>
เออเว้าคือหายากแท้เจ้า
อ้าว หายากแล้วเนาะ
แม่นซะบ่คือว่าแล้วเนาะ
จะว่าจะว่าหาง่ายบ่
ฮะ
หามาจักค่อยปีจั่งเป็นได้
โอ้ยเจ้าเลือกให้เว้า
<laughs> อ้าว
<laughs>
ก็เลือกแหน่แหละเนาะคู่ชีวิตเนาะ
นั่นเด้
หาผู้สิอยู่นำ
สะพอจั่งว่าบ่ได้เลยเลยแหล้วเพื่อสิได้คู่ชีวิตมาอยู่นำ
เออ ก็หาก็เลือกแหน่แหละ บ่แม่นเห็นทันได้ทันเอาเนาะ
โอ้ยเอาผู้
อยากอยู่นำตลอดเนาะ
อันหรือว่า
บ่แม่นสิอยู่มื้อนี้มื้ออื่น
หรือว่าสิคบแบบอันลับๆก่อนบ่
<laughs> บ่มีแบบลับๆกะ <laughs>
<laughs> เอ้ยเราได้เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะอืมเว้าหยอกเว้าใยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องมาหาผู้สาวก็สิเว้าเรื่องความมักความรักแหน่เนาะ
โดย
พอได้ยิ้มแย้มแจ่มใสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเว้าแหละสาวพรเราก็เป็นดาราหลังได้เดะนี่เนาะหลายคู่หลายคนก็รู้จักมาแหละอ่าบ่แม่นว่าสิว่าไปไกลๆเด้อเนาะสาวพรเนาะ
โดย <laughs>
ก็ตัวใดที่เราเว้าแบบว่าเออจริงแน่บ่จริงแน่ก็คือเว้าแหละมันก็มีเว้าหยอกกันแน่เว้าเรื่องจริงแน่เนาะ
โดย
แม่นแน่บ่แม่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ติบ่ว่ากันเด้อเนาะเพิ่นก็ทางสาวพรก็เลือกแล้วเลือกอีกเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าสิเลือกไผมาเป็นคู่บาดนี้ทางเฮือนก็จั้นจ้อเข้ามาสิแล้วได้แหล้วบาดนี้เนาะเฮือนแล้วนอนผู้เดียวก็เอาอีกแล้ว <laughs> เอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เราก็ถือว่าอยู่โสดไปซะก่อน
โดย
อืมแม่นบ่อยากโสดแต่ว่าอยากไล่อยู่บ่จักบ่
<laughs> อยากได้แล้วบ่มีให้ได้
โอ้ยเนาะเจ้าตลอดหากบ่ค่อยอยู่เรือนไปทางใดเดี๋ยวนี้
อยู่เรือนแหละสิไปไส
เออปีใหม่ไปเที่ยวไสปีใหม่นี่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
โดย
ฮ้วยคือเป็นผู้ดีแท้
บ่มีบ่อนให้ไป
โอ้
<laughs>
หมู่คู่นำหมู่นี้แล้วเนาะ
บ่มีแล้วเนาะ
อื มบ่ได้พากันไปฉลองอยู่ไสติ
บ่ เราแบบบ่ บ่ค่อยดอกแบบว่าฉะเลาะฉลองอิหยังนี่นะ แบบธรรมดานี่แหละ
อืม แบบบ่ค่อยมักลิ้นมักกินบ่
โดย
โอ
แบบถ้าอันนั้นก็กินข้าวกินหยังในสามัคคีกัน
้ อืมแบบอยู่กับพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัวก็พอเนาะอบอุ่นแล้วส่ำนั้นเนาะ
โดย โดย
อ่าพอเอาแบบพอเพียงซั่นซะ <laughs> เออจักหน่อยสิว่ามีอ่ามีหลายกินหลายเด้อเนาะเพิ่นสิว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันมีเงินก็พู้นแหละเพิ่นสิเก็บไว้เฮ็ดเรือนอีกพู้นแหล้วนี่เรือนเพิ่นก็ถือว่ายังอีกขั้นตอนหนึ่งแน่เนาะสะพรเนาะเพื่อสิแล้วอืมถือว่าอันเครื่องอันที่เฮ็ดทางหน้านี่ถือว่าเพียบพร้อมหมดแล้ว
โดย โดย พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
โดย
อืมยังรอแต่ว่าเทดินเทหยังแล้วก็เทพื้นบัดนี้เนาะ
โดย
แล้วก็อ่าแถวบ่อนเรายืนนี่สิได้เฮ็ดประตูเลื่อนบ่หรือว่าแนวใดฮะ <laughs>
<laughs> แล้วแต่ช่างเพิ่นแหล้ว เพิ่นว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
เออแล้วแต่สร้างบ่
โดย
อืมอืมๆโอ้คักแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดินเรือนสาวพรทั้งหน้าบ้านหน้าเรือนอ้าพี่แถวนี้ก็ถือว่าเฮ็ดกระเทิบออกแล้วจอดรถจอดรางได้เด้อแถวนี้ก็เนาะพู้ทางลูกชายก็นั่งเล่นขี้ดินขี้ตมอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาอันนี้ก็ปีใหม่สิเข้ามาแหละเนาะก็สิมีเสียงตู้เสียงเพลงนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิผิดลิขสิทธิ์หรือบ่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย <laughs>
<laughs> เออๆๆเนาะก็คือว่าตอนแรกนี่ก็สิได้เฮ็ดหยังสู่กันกินมื้อนี้
ยังแบบก็ว่าสิอั่นปิ้งเป็ดเพิ่นว่าตอนแลง
อื มแบบปิ้งเป็ดปิ้งไก่ปิ้งกาฉลองแหล้วเนาะ
โดย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แหล้วแม่นบ่
โดย
อาก็ขอให้สมอ่าอยู่ดีมีแรงเนาะปีใหม่ก็ให้สมหวังในความรักนำเด้อสาวพรเด้อ
โดย โดย <laughs>
ปีเก่าผ่านไปก็ปีใหม่รับมาเนาะโดยก็ให้สมหวังความรักหั้นแหละปีใหม่ก็ได้มื้ออื่นนี่ล่ะว่าเนาะเรื่องจริงเรื่องจังแม่นบ่คือมื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
แม่น มื้ออื่น
ปีเก่า แม่นโอ้เพื่อนพี่น้องเอ้ยปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกผู้ทุกคนเนาะที่ว่าชมคลิปสาวพรหรือว่า F จอก เอฟ ซี เนาะ
โดย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงกันเบิดซุผู้ซุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานคันว่าผู้เฒ่าเพิ่นได้ก็เนาะ
โดย
อืมอือๆๆ ไปสะพรไปเฮาก็กลับปะ
<laughs>
กลับเพื่อนเฮาพู้นปะ
กลับบ่
ว่ากลับแล้วอันนี้ก็ว่าเฮือนสะพรหักสะพรก็บ่ได้นอนพากลับเฮือนสะพรพู้นแหล้วบัดนี้เอออันทางหน้านี่ก็สิได้ใช้ประตูเลื่อนแน่นี่เนาะสมมุติว่านี่เนาะฮะ
<laughs> เว้าไปจักจักสิออกมาแบบใด
<laughs>
<laughs> บางทีก็เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ก็มี <laughs>
เออเอามาใหม่บ่ขี้ดินนี่กะ
แม่นเอามาเอามาแต่พุ่นแล้วเอามาใส่แบบทางไหนหั้นเด้
โอ้สิมาใส่บ่อนอันเป็นอ่างบ่อนก่อนบ่
แม่นบัดนั้นเราก็ยู่ไป โดย
เออหลังละเท่าไหร่นี่นะ
อันนี้สามแสนสาวรถหนึ่ง
หลังหนึ่งบ่
โอ้
ถือว่าห้าร้อยพู้นแหละเนาะ
แม่น
อืมเฮือนสะพรก็ริมถนนใหญ่ซ้ำเจ้า
อุ้ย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 
โอ้ยตกใจสมมุติว่ารถเหยียบแว่แม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ได้ย่านรถ
<laughs> สะพรตะเสียงรักอุ๊ยหัวอ่าพู้นเด้โอ้คือว่าหลายแท้คนในห้านนี่เหรอฉลองปีใหม่บ่นี่
สบายดีนะแม่สบายดี
อ๋อ สบายดีฮะอ่าไผสารนะผู้บ่าวไม่ทางใดสารนะ
บ่
ลูกหลานได้ดีแล้ว
บ่
บ่แม่นฮักแพงกัน
อ๋อโดยเอาว่าหยอกว่าหยอกเนาะอันนี้หลานชายเฮ้ยมีเมียแล้ว
เออ
ฮักแพงกันนะ
เออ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 เนาะ
เป็นเอื้อยเป็นน้องกันนี่แหละ
อืมปีใหม่คือสิฉลองกันอยู่นี่ได้เนาะสาวพรเนาะ
บ่ได้เงินบ่ได้ฉลองและนั่งซื่อๆนั่งเผากันซื่อๆบ่มีเงินคือหมู่
ฮะ ห่านเด้โอ้ยขายเครื่องขายของบ่มีเงินก็บ่จักแนวสิว่าแล้วบาดนี้
โดเพิ่นแล้วได้ผัวมามื้อนั้นแหละ
ขายเครื่องแล้วได้ฉลองหมดเจอวิทย์ปีใหม่จะเอาซะอีกขายโต
<laughs> เนาะอืมแม่นๆๆ
หา เอฟ ซีมาเล่งสิก็ได้ฉลองอยู่ดอก
เห็นแต่อิจฉาแต่ชาวไร่แหล้วมีแต่
อ้าว
ผู้นั้นผู้นี้ให้
โอ้อิสาข่อยหยังเด้บาดนี้
อิจฉาแหล้วเห็นอยู่เนาะ
ได้ข่อยเราอิสาเจ้าเจ้ามาอิสาข่อยบาดนี้อาเนาะโอ้อันนี้อะคือว่าแบบเอื้อยน้องเนาะเอื้อยน้องมานั่งดิ้นนำ
โดยฮักแพงกัน
เจ้าของโรงสีบ่นี่
แม่น
โอ้เฒ่าแก่โรงสีเด้เฮ้ย
เออ
เนาะอาเพิ่นอายุจักปีแล้วนี่
โดย สาวปลายหนึ่งบ่
อายุยี่สิบปลายปีบ่
แม่น
บ่เจ้าอายุยี่สิบปลายปีบ่ยี่สิบสี่ปีโอ้อายุยังน้อยยังหนุ่มเนาะเป็นเฒ่าแก่โรงสีถือว่าบ่ธรรมดาเด้นี่นะอา
หลายบ่อนเดะ
บ่
แม่นอยู่ชิโนะแน่
โอ้อยู่ซิโนแน่
แม่นบริหารผู้เดียวหั้น
บริหารผู้เดียวเลยโอ้
เก่งได้เหรอ
อ่าบ่แล้วก็คำเราก็มีครอบครัวแล้วเนาะ
โดย
มีครอบครัวแล้วเราก็ดูแลครอบครัวได้แล้ว
โดย
อืมอืมๆๆอันนี้ก็แบบอ่าร้านสะพรก็สิเป็นร้านค้าก็สิมีคนมาดิ้นมาโอ้มาลมนำหลายนะพ่อพี่น้องเอ้ยพู้อา อา
แก้เบรกอะชุบไปเอาเด้อ
<laughs>
โคโกด
โอ้คนมาดิ้นหลายนะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะบัดอ่าเขาว่าฉลองปีใหม่แน่นี่ยังบ่ได้เว้าได้คนนี่เนาะ
โดย
ไปเอาไปนำพ่อเพิ่นเด้เราแล้วว่า
เออ
บ่อันโกนโกนผมเหรอนี่
ว่าอีปะแน่ พูดไปละมันก็โคตรโคตรเลยดิ
<laughs> โดยป้าสะสะพรป้าให้เจ้านั่งดิ้นโอ้ลมกับหมู่คู่กันเนาะ
โดย
ว่าสิปรึกษากันปีใหม่นี่สิไปดิ้นไสไปเที่ยวไสว่าซั่น <laughs> โดยโดยปรึกษากับเอื้อยน้องเรียบร้อยก่อนเนาะว่าสิไปเที่ยวทางใดหรือว่ามีผู้พาไปแล้วบ่
ว้าย บ่ได้ไปทางใดอยู่เรือนนี่แหล้ว
โอ้ยแม่นอยู่บ
แม่่น
แต่ว่านัดเจอกันไปทางใหม่แล้วจัก
บ่มีเจ้าสืบโลดประวัตินะ
<laughs> โดยโดยบ่มีเนาะอ่าๆโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยบ่เคยไปบ่เคยไปทางใด
ก็นี่ถ้ามีคนมาชวนไปอาจบ่แน่เนาะ
เออแม่น
โดยโดยโดยอ่ะบ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากไปดิ้นไปเที่ยวกับสาวพรหรือว่าไปกินปีใหม่นี่ก็ถ้าผู้ใดอยากให้เราไปนำเนาะก็มาชวนเราก็ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอแต่ว่ามีคนมาชวนไปเด่นเพิ่นว่าถ้าบ่มีก็อยู่เรือนแม่นบ่
แม่น
เอ้อโดยโดยโดยป้าจั่งใดก็กลับก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
ให้โอ้ลมกับหมู่คู่หรือว่าเอื้อยน้องก่อนเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อสาวพรเด้อ
สบายดี
โดยโดยโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาโอ้มาลมหรือว่ามาดินนำทางสาวพรเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็มาถามอ่าเล็กๆน้อยๆเนาะมาถามข่าวถามข่าวกันเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็อ่าทางเฮือนทางซานเพิ่นก็ถือว่าได้ขึ้นเอามื้อเอาวันแล้วว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แล้วแต่ก็เอามื้อเอายามเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อจบมื้องามว่าซั่นเนาะโดยเฮือนเราก็เป็นร้านค้าก็สิมีคนมาดิ้นมาโอ้มาลมนำหลายเนาะก็มีทั้งลูกค้ามีทั้งลูกหลานเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็บ่ติบ่ว่าเนาะเพราะว่าอีกอย่างเฮือนเราก็ริมถนนใหญ่เนาะก็ขายของแหน่เพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยอันนี้ก็เฮือนสาวพรเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะยังบ่ทันได้แล้วหรือว่ายังบ่ทันได้สำเร็จเสร็จสิ้นปานใดเพื่อนพี่น้องเอ้ยก็ยังได้เกาะอ่าเสียออกมาอีกเนาะโดยอันนี้ก็ถามเพิ่นเรื่องไปดินไปเที่ยวปีใหม่นี้เนาะเพิ่นก็ว่าบ่ได้ไปทางใดเนาะเพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้จบผู้งามและก็นิสัยดีเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยทางสาวพรเพิ่นเนาะโดยอาจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดยถ้าสาวไลเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะโดยบ่สำหรับคลิปนี้สาวไลกล่าวคำว่าสบายดี